ข่าววันนี้ยังเป็น ข่าวประจำรายการวันนี้นะครับยังเป็นเรื่องสำคัญคือเรื่อง วัคซีนครับ เรื่องวัคซีนนี่ผมต้องบอกท่านนะครับเรายังทิ้งประเด็นนี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่อง ผลประโยชน์โดยตรง ของประชาชน70กว่าล้านคน ไม่ใช่แต่เพียงผลประโยชน์ที่จะใช้ภาษีไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนเท่านั้น แต่ยังเป็นผลประโยชน์ที่ถ้าได้วัคซีนคุณภาพต่ำอันตรายมาถึงประชาชนดังนั้นท่านอย่าเพิ่งเบื่อ วันนี้มีข่าวที่ผมไม่ได้เอามาลง ตรงๆอย่างในประเทศไทย แต่กำลังจะบอกให้เห็นว่าที่ผมพูดมาตลอดว่าวัคซีนของจีนนั้นคุณภาพต่ำ เพราะแม้แต่ จีนเองยังสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์ของอเมริกา100ล้านโดสเอามาให้ท่านดูอีกทีครับ พูดทุกครั้งต้องมีหลักฐานเดี๋ยว คนที่เพิ่งเข้ามาดูจะหาว่ายกเมฆนี่คือข่าว จาก Financial ที่ลงในนามของ Yahoo นะครับ Yahoo เขาอ้างอิง Financial นี่ ข่าวที่ จีนซื้อวัคซีน100ล้านโดสจากไฟเซอร์ ที่ผมยืนยันว่า ตามข่าวจริง และไม่มีการปฏิเสธจากสำนักข่าวของจีน มาหลายวันแล้วไม่มีการปฏิเสธ นี่ลงข่าวตั้งแต่วันที่16ธันวาคมนะครับจนถึงวันนี้จีนยังไม่ได้ปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ซื้อจาก อเมริกาก็แสดงว่าจีนซื้อจริงแล้วซื้อไปทำไมต้อง100 ล้านโดส แน่นอนที่สุดไปฉีดให้ชนชั้นนำของเขา ของมึงเองยังไม่ฉีดเลย ชนชั้นนำ ผมออกข่าวไปแล้วตามดูนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในรายละเอียดเลยไปดูที่นั่น วันนี้ผมมาตามต่อปรากฏว่าเรื่องวัคซีนตัวนี้ยังเป็นเรื่องโอละพ่อจริงๆนั่นก็คือ วันนี้ สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรี ของกัมพูชาปฏิเสธไม่รับวัคซีนจีนครับ มีนัยยะสำคัญสองนัยยะ นัยยะที่หนึ่ง อย่าลืมว่ากัมพูชานั้น มีการลงทุนจากจีนมาก มากกว่าในประเทศไทยนะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนี่ จีนลงทุนในกัมพูชามากแล้วก็ ตึกใหญ่ของสำนักนายก ตอนสร้างตึกสำนักนายกครั้งแรกเนี่ย ปรากฏว่า สร้างไปแล้ว ถูกใช้ไปในทางอื่น จีนช่วยสร้างสำนักนายกตึกอีกตึกอีกหลังหนึ่งให้แก่กัมพูชาให้แก่สมเด็จฮุนเซน ความสัมพันธ์ระหว่างจีน กับกัมพูชานั้นมีนัยยะสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและทางการเมืองมาก โดยเฉพาะความสัมพันธ์เดิมที่กัมพูชามีนั้นมีใกล้ชิดกับเวียดนาม แต่เนื่องจากเวียดนามทุนเนี่ยสู้จีนไม่ได้การลงทุนของจีนมากกว่าและประโยชน์ที่ กัมพูชาได้จากจีนมากกว่าเวียดนามตอนหลังความสัมพันธ์ ท่านฮุนเซนจึงใกล้ชิดกับจีน แต่เขายังกล้าปฏิเสธว่าเขาไม่รับวัคซีนจีนครับ ท่านเห็นความเหนือชั้นประเด็นที่หนึ่งไหม ประเด็นที่หนึ่งเมื่อเปรียบเทียบประยุทธ์กับสมเด็จฮุนเซน เขาเก๋ากว่าครับ ขนาดเขาพึ่งจีนมากกว่าที่บอกเขาไม่รับของจีน และ พูดแสลงเลยนะครับ ฮุนเซนปัดรับวัคซีนโควิดจากจีนลั่นกัมพูชาไม่ใช่หนูทดลองของใคร อ้าวแล้วอายุธ มึงเอาหน้าไว้ไหนเนี่ย ขนาดที่ผมเอาข้อมูลนี้มาเปรียบก็คือกัมพูชาเนี่ยจีน ลงทุน มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ในกัมพูชามากกว่าที่ไทยกับจีน ไทยกับจีนก็ว่ามากแล้ว แต่กัมพูชามากกว่าเขายังกล้าพูดแสดงให้เห็นว่า เรื่องวัคซีนจีนมีปัญหาจริงๆนี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเก่านะครับผมไม่พูดแล้ว ที่มีการสั่งการให้ เฒ่าแก่ เจ้าสัวธนินไปซื้อหุ้นใน ซีโนแวค ผู้ผลิต วัคซีนที่จะขายไทยเนี่ย นั่นก็กำไรไปรอบนึงแล้วนะกำไรตั้งแต่ขายหุ้นของ CP ในฮ่องกงที่ ทำงานเรื่องยาเนี่ยหุ้นนั่นขึ้นไปแล้วนั่นกำไรไปรอบนึงแล้ว แล้วต่อมากำไรโดยการเอาภาษีของเราไปซื้อ วัคซีนที่วันนี้ชัดเจนแล้วว่าคุณภาพไม่ถึงครับ คุ้มครองได้แค่ 50% เท่านั้น ไอ้ยุทธยังจะต้องซื้ออีก แล้วยังจะมาใช้เป็นโครงการของพ่ออีกนะ โครงการของวังที่จะแจกประชาชนอีกผมบอกโอ้โห เทียบชั้นเทียบกึ๋นระหว่างฮุนเซนกับอายุธนี่อายุธตกกระป๋องเลยครับ ประเด็นที่สอง เขา รัฐบาลฮุนเซนถือว่าเป็นรัฐบาลในนามภายใต้พระมหากษัตริย์เหมือนกันนะเพราะมีกษัตริย์เหมือนกันนี่ เมื่อเปรียบเทียบกษัตริย์เขมร กับนายกรัฐบาล ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเขมรกับรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยนี่ แล้ววังยังจะอุ้มประยุทธ์อยู่อีกนะฮะ แต่ พูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องเข้าใจว่าโครงสร้างของวัง กับรัฐบาลในกัมพูชานั้นวังเขา ไม่เหมือนไทยนะเขาเป็นเพียงเป็นกษัตริย์เหนือการเมือง แม้จะไม่ได้ 100% แต่ว่า บทบาทของกษัตริย์ที่ จะไม่เข้ามายุ่งการเมืองนี้ เป็นไปอย่างนั้นจริงๆที่กัมพูชา ท่านเปรียบเองนะฮะระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแบบไทยกับกัมพูชานั้น อันไหนดีกว่ากัน แน่นอนที่สุด ในประเด็นที่สองนี้ก็คือระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่กำลังแปรรูปเป็นราชาธิปไตย เลือกสรรนายกที่งี่เง่าที่สุดคือนายประยุทธ์ที่มาจากการรัฐประหาร วันนี้สะท้อนออกที่เหตุการณ์เรื่องวัคซีนของจีน เปรียบจากกรณีของ ฮุนเซนกับประยุทธ์ นี่คือข่าวช่อง3นะครับ ข่าวช่อง3ลงเรื่องนี้ คนอ่านข่าวคือคุณ อะไรเนี่ยเมจกาสุพิชยางกูลชื่อก็เรียกยากจัง ผู้หญิงสมัยใหม่นี่เป็นอย่างนี้ ฮุนเซนปัด รับวัคซีน แล้วในช่อง3เขายังโพสต์ข่าวซึ่งผมไม่ได้เอามาเปิดให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มมาเรื่องสิทธิ์เขา โพสต์ข่าวในกัมพูชาด้วยครับเป็นหนังสือกัมพูชานี่ครับ ข่าวเขมรนี่ตัวหนังสืออักษรเขมรหมดมีรูปฮุนเซนเนี่ย สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศไม่รับวัคซีนโควิด -19 จากจีนแน่นอน แต่เขามีเหตุผลนะ เขาบอกระบุว่า กัมพูชาไม่ใช่ถังขยะ ไม่ใช่หนูทดลองของใคร แสดงให้ชัดเจนให้เห็นชัดเจนว่ากัมพูชาปฏิเสธรับวัคซีนโคโรนาแวคจากบริษัทซิโนแวคของจีนทั้งที่กัมพูชาเองเป็นสมาชิกในอาเซียนที่ใกล้ชิดกับจีน นี่คอมเมนต์จากข่าวช่อง3ก็ขอขอบคุณนะครับอย่างน้อยที่สุดผมเปิดข่าวเรื่องนี้ ตั้งแต่ต้นแล้ว ในประเทศไทยไม่พูดถึงกันเลยเนี่ยแล้วผมก็เปิดมาทีละขั้นเอาหลักฐานมาว่า วัคซีนของจีนนั้นเป็นวัคซีนที่ คุณภาพต่ำกว่าของ ไฟเซอร์ ถ้าไปดูคลิปเก่านะครับที่พูดถึงว่าการป้องกันการกลายพันธุ์เนี่ยวัคซีนนี้ของอเมริกาจะสามารถป้องกันการกลายพันธุ์ได้ ทั่วโลกยอมรับแล้วคือของไฟเซอร์กับ ของ โมเดอร์นา นะครับ แต่ของจีนนี่ชัดเจนว่าไม่ได้แล้ววันนี้ ก็มีการยืนยันอันนี้เมื่อกี้ที่ข่าวอันนึงแล้วนะข่าวอีกอันนึงก็คือข่าวของผู้จัดการนะครับ ฮุนเซนปฏิเสธนะครับ วัคซีนจีน แล้วมาดูหลักฐานจาก บราซิล อันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ผมไม่ต้องไปค้นหาข่าวต่างประเทศ เป็นภาษาฝรั่งแล้วผมเล่นไทยๆอย่างนี้แล้วก็ง่ายดี ไทยรัฐลงเองครับไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วท่านไปดูเลย ไทยรัฐบอกว่าบราซิลเผยวัคซีนต้านโควิดโคโรนาแวคของจีนต้านไวรัสได้แค่ 50.4% เท่านั้น เป็นปัญหามานี่ผมออกข่าวมาเป็นระยะนะฮะวันนี้เลยไปไวๆว่าให้เห็นว่า วันนี้ การใช้วัคซีนของจีนในบราซิล ที่เอาไปใช้ในขณะที่ยังไม่สามารถยังไม่ได้ผ่านเฟส 3ยังไม่ได้ผ่านทดลองกับมนุษย์เลย ก็ไปฉีดกันเลย คำว่าฉีดเลยกับการทดลองนี่ไม่เหมือนกันนะครับทดลองนี่เขาต้องติดตาม คนที่เข้ามาเป็นตัวทดลองเขาต้องมีการจ่ายค่าใช้จ่ายให้นะครับ สมอย่างในอเมริกาเนี่ยก่อนที่เขาจะออกมาเนี่ยเขาจะรับอาสาสมัครไปฉีดทดลองแล้วเขาจ่ายให้จ่ายสตางค์ให้เป็นกรณีพิเศษแล้วเขาติดตามดูไม่อันตรายเพราะเขาต้องติดตามดูทุกๆ7วัน แต่ไอ้ที่ฉีดเลยนี่ตามเหมือนกันนะแต่มันกว้างแล้ว โอเคดังนั้นวันนี้สรุปแล้วก็คือ มีปัญหากันกับ บราซิล แล้วผมก็เคยออกข่าวว่ามีปัญหาหลายประเทศเอาละ แต่มาดูวันนี้อีก ข่าวเรื่องวัคซีนยังเป็นปัญหาต่อไปก็คือ ในขณะที่รัฐบาลบอกว่ามีสตังค์มีสตังค์นะครับ ดูข่าวไอ้แค่โฆษกรัฐบาล โฆษกรัฐบาลโชว์กระเป๋าตุง มีงบอีก600,000 ล้านยันคลังมีเงินพอแก้วิกฤตขอให้มั่นใจนี่คือข่าวเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว ที่ผมเคยพูดกับท่านแล้วแต่เก็บมาอีกครั้งหนึ่งเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อวันที่7 มกราคม น่าจะเป็นวันพฤหัสที่แล้ว ไอ้เจ้าโฆษกคนนี้ มาบอกว่ายังมีอีก600,000 ล้านผมก็ตั้งคำถามบอกว่ามึงช่วยตอบตรงๆหน่อยได้ไหมไอ้โฆษก ไอ้600,000 ล้านนี่ทำไมตัวเลขมันกลมๆคล้ายๆกับงบกลางเลยวะ ซึ่งผมตั้งข้อสังเกตมานานเลยว่างบกลางตัวนี้เป็นงบของวัง ไอ้หมอนี่มาบอกว่ามี600,000 กว่าล้านทำไมมันตรงกันเลย ไอ้งบกลางนั้นโดยหลักการคือเขาจะเอามาใช้ ในเรื่องภัยสาธารณะ ภัยพิบัติสาธารณะ โดยหลักการถูกต้องแต่มึงเอามาใช้ได้จริงไหม วันนี้มีหลักฐานยืนยันอีกว่า ไม่ได้มาใช้หรอกไอ้โฆษกมึงโกหก โกหกยังไงครับ มีข่าวคุณอนุทิน แสดงความยินดี คุณอนุทินแสดงความยินดีหนุนให้องค์การปกครองท้องถิ่น นะครับ ให้องค์การปกครองท้องถิ่น ซื้อ ช่วยแบ่งเบาภาระรัฐบาล เอางบประมาณไปซื้อ วัคซีน มาฉีดได้เองเลย ได้จริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะนี่อนุทินบอกนะประยุทธ์มันยอมหรือเปล่ายังไม่รู้นะ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง องค์การปกครองท้องถิ่นคือเทศบาลเนี่ย เขามีสตังค์ส่วนของเขาที่เขาสะสมไว้เขาจะเอาไปใช้ ถามว่าแล้วไอ้งบ600,000 ล้านที่ไอ้โฆษกรัฐบาลมันบอกยังมีอยู่นี่อยู่ที่ไหน ท่านเห็นหรือยังฮะ แสดงให้เห็นว่า วันนี้มีปัญหาแล้วครับเงินเนี่ยผมเข้าใจว่านายกเทศมนตรีนี่รู้ว่าไม่พอแน่ว่ารอตายแน่ประชาชนเขาก็อยากจะทำคะแนนสิเดี๋ยวจะเลือกตั้งกันแล้วนี่จะเลือกตั้งเทศบาลแล้ว เทศบาลนนทบุรีนายก เทศบาลนนทบุรี ที่เป็นนายกมาหลายสมัย คนที่จังหวัดนนทบุรีสะท้อนมาบอกว่าแกประกาศเลยครับ ขออนุญาตจะเอาเงินของเทศบาลที่มีเก็บภาษีและสะสมไว้เนี่ยไปซื้อวัคซีนมา คนก็ชื่นชมสิ แต่ผมตั้งคำถามกลับว่าและไอ้งบ600,000 ล้านอยู่ที่ไหนวะ สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า ส่งสัญญาณกันแล้วว่าไม่มีตังค์เว้ย มึงช่วยกันแล้วกัน คุณอนุทินก็เลยบอกว่าอนุทินหนุนอปท.ซื้อวัคซีนให้ประชาชน เทศบาลนครรังสิตพร้อมทุ่มงบ90 ล้าน2นะครับพร้อมทุ่มงบ90 ล้านและ2บริษัทยื่นอย.ขออนุมัติใช้ในไทยแล้ว2บริษัทนี้ก็คือ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นายื่นขอในประเทศไทยอยู่ระหว่างการตรวจ ไม่รู้จะถูกกักหรือเปล่า เพราะว่าเป้าหมายนั้น เขาจะโปรโมทวัง จะเอาวัคซีนของจีนมาแปะป้ายวังแล้วฉีดให้ประชาชนแต่วันนี้ข่าวมันแตกแล้วครับโป๊ะแตกว่าวัคซีนจีนคุณภาพไม่ถึง 50% ดังนั้นวันนี้ ข่าวนี้มันเปิดไปหมดแล้วแต่ประยุทธ์จะทำยังไงอ่ะ จะปฏิเสธว่าไม่เอาของจีนก็ไม่ได้เพราะ CP ไปแล้ว เครดิต ความสามารถยังสู้ฮุนเซนไม่ได้เห็นชัด ทีนี้ในเนื้อข่าววันนี้ครับ นอกจากมีองค์การปกครองท้องถิ่นหรือเทศบาลเขาขอซื้อแล้วยังมี บริษัท ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับอันนี้เอาให้ดูข่าวนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าใช่แน่นอน แต่ว่าข่าวลงด้านเดียว ทำนองว่า เทศบาลมีไอเดียดีจะช่วยแบ่งเบารัฐบาลอีกด้านหนึ่งก็คือรัฐบาลไม่มีตังค์จ่าย หรือถ้าจะจ่าย ประชาชนของคุณก็เอาวัคซีนจีนไปแจกก็แล้วกัน ไม่แน่ครับเทศบาลเขาหาเสียงเก่งเขาดูแลประชาชนซึ่งไม่ผิดนะครับการหาเสียงอย่างนี้เขาก็ดูแลประชาชนเขาก็เลยจะเอาเงินภาษีของเขาเนี่ยไปซื้อยาดีๆ ของอเมริกาหรือของอังกฤษอะไรแล้วแต่ที่มีข้อมูลชัดเจนวันนี้ข้อมูลมันปกปิดไม่ได้แล้วนี่ครับ เขาจะเอามาฉีดประชาชนในขณะที่รัฐบาลก็จะเอายาถูกๆซื้อจากจีนมีเงินทอนไปฉีดประชาชน ดังนั้นวันนี้ ข่าวที่มันสะท้อนอีกด้านหนึ่งก็คือ ไม่ได้ควักเงิน600,000 ล้านนี่แหละครับ ไอ้โฆษกรัฐบาลมึงโกหก อันนี้เป็นอีกข่าวหนึ่งคือนายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอเองเหมือนกันครับเสนอจะขอฉีดวัคซีนเองแล้วครับไม่ผ่านรัฐบาลอีกแล้ว อ้าวแล้วสิเห็นไหมครับ เขาจะหาทุนกันมาเองแล้วเพราะเขารู้ว่ารอไม่ไหวแล้ว นี่คือความจริงนะครับ เอาละครับ ผมให้ท่านรู้ข้อมูลตรงนี้เพื่อเป็นการติดตามข่าวสารชัดเจนเรื่องวัคซีนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องจีนส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไปแต่อีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวกับเทศบาล ซึ่งขณะนี้กำลังกลายเป็นเรื่อง สำคัญมาก ก็คือ การเลือกตั้งที่จะโยงกับวัคซีน และก็โยงกับบ่อนการพนัน แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นผมเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนี่เป็นข่าวล่าสุดเหมือนกัน ญี่ปุ่น โพสต์ทูเดย์นะครับลงข่าวญี่ปุ่นพบโควิดกลายพันธุ์ใหม่ใกล้เคียงกับสายพันธุ์อังกฤษ ที่ร้ายแรงนี่คือข่าวเมื่อวันที่ 11 มกราคม แน่นอนฮะกลายพันธุ์อย่างนี้ วัคซีนจีนป้องกันไม่ได้ ข่าวจากโพสต์ทูเดย์ยังพูดถึงรายละเอียดอีก และนี่คือข่าวจากสยามรัฐ เฉพาะบราซิลที่ผมบอกว่าใช้วัคซีนของจีนเข้าไปควบคุมนั้นปรากฏว่ายอดการติดเชื้อยังพุ่งอยู่ครับ ทะลุ 8.2 ล้านราย นะครับ ในบราซิลและที่สเปนกับบราซิลนี่มันเชื่อมโยงกันอยู่นี่นะฮะ ในทาง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เฉพาะที่สเปนตายอีก 5.2 หมื่นศพ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ขอภาวนาว่าอย่าเกิดประเทศไทยนะครับพี่น้องเราจะเสียชีวิตกันอีก เพราะไอ้ความมีรัฐบาลห่วยๆอันนี้ และตรงนี้เองล่ะครับ ท่านจะเห็นว่าบทบาทในกทมไม่มีเลย ในขณะที่เทศบาล เทศบาลจากการเลือกตั้งที่เขาจะมีการเลือกตั้งใหม่นี่เทศบาลรังสิตเทศบาล นนทบุรี เขาเสนอเป็นข่าวขึ้นมาแล้ว ไอ้กทมนี่ใหญ่กว่าเขาเฉย ท่านเห็นหรือยังครับว่า ไอ้ นายกเทศไอ้ผู้ว่ากทมหรือนายกเทศมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง กับที่เขามาจากการเลือกตั้งมันกระฉับกระเฉงกว่ากันแค่ไหนท่านดูเอาเองนะครับ ไอ้เจ้าอัศวินขวัญเมืองยังทำเฉยอยู่เลยครับ และนี่คือประเด็นที่ผมจะคุยกับท่านต่อไป